อ่า สวัสดีค่ะ ก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกคลิปนึงแล้วนะคะ อ่า คลิปนี้ที่เห็นอยู่หน้าปลายนี้นะคะ
รับ
มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะวันนี้ คือวันนี้ไปจะมารีวิวสไลม์ที่ซื้อมานั่นเองนะคะ
เปิดไม่
อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า
ไปนิดหนึ่งนะคะ
สูตรนี้นะคะ มันจะแบบ นุ่มมากนะคะ แต่ว่ามันจะแบบ ยังไง <laughs> พูดไม่ถูกเดี๋ยวเรามาลองจิ้มกันดูก่อนเลย
สองเท่ากันค่ะ
เนี่ยเสียงมันก็จะประมาณเนี้ย คือแบบยืดด้วยนะคะ อ่า
อืมตบได้ดีค่ะเควิน
นี้ไปซื้อมา แต่คลิปที่แล้วใครได้ดูยัง ทำเองนะคะ รีวิวสไลม์เหมือนกัน แต่ว่ารีวิวสไลม์ที่ทำเองเนาะ แต่นี้มาพอคลิปที่สองนะคะ ก็จะเป็น รีวิวสไลม์ที่ซื้อมานะคะ
อืมเอาไม่อยู่ จังหวะเปลี่ยนแกะแต่ว่าไม่หลุดมือนะคะไม่พ้นมือของเควินสกามาโจค่ะ
อันนี้คือ ซื้อมานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเอาเขาออกมากันเลย ดีกว่า
ตั้งทีมชาติ
ทาดาก็เอาออกมาเสร็จแล้วนะคะ
เป็นนักกีฬาบราซิล
จริงๆแล้วเนี่ยเขา เขาติดมือนะ แต่ว่าปลายเนี่ย นวดไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะไม่ติดมือเองนะ
ออกข้างไปนิดนึงค่ะ สี่เท่ากัน
นุ่มแล้วก็ฟูด้วยนะคะ
อืมออกหลังไปเยอะเหมือนกันค่ะ ถ้าคุมหน้าเน็ตดีๆแบบนี้มีโอกาสได้บุกเยอะได้เปรียบเลยนะคะ
คือแบบเสียงจิ้มอะฟินมากเลยนะคะ
ลูกนี้ทำจังหวะเปิดขึ้นพอดีค่ะ เขาเลี้ยงได้ดี
อ่ะเดี๋ยวเราลองมายืด ให้ดูกันเลยก่อนเนาะ
ห้าเท่า
เริ่มจากขั้นตอนแรกเลยนะคะ
อืมจังหวะขึ้นมาไม่ค่อยดีนะคะ
ดูดิ เขายืดขนาดไหนนะคะ เนี่ยนะคะ ติดมืออย่าบอกนะติดมือ ว้าวไม่ติดมือด้วย ก็ก็ติดอยู่นิดๆนะคะมันก็
อืมออกถูกค่ะตรงนี้ค่ะไม่เปรียบ
รู้สึกเหนียวเหนียว อันนี้ไปซื้อมาสามสิบบาท แต่คุณภาพดีนะคะ
ไม่ทันเนี่ยเขาพยายามจะแทง
คือแบบชอบมากเลยอ่ะ ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน
ไม่เลย ค่ะ เขาแซงไปสามคะแนนแปดต่อห้า
นี่เป็นไงบ้างคะ อ่า ประมาณนี้ ชืบ แต่พอทาบเขาลงไปเนี่ยเขาก็จะใสๆ แบบหนึ่ง โอ้ยโอ้ย อ่า เดี๋ยวไปซูมให้ดูนะคะ คือตรงนี้นะ อ่า ก็จะประมาณนี้เห็นเนื้อเขาแล้วเนาะ
พยายามจะหลอกวางหน้าเลย
อันนี้คือสไลม์ที่เรายืดนะคะแล้วก็
ลูกนี้ยังเหนียวนุ่มแล้วก็วรรณวัฒน์ด้วย
ทาบไว้บนกับพื้นก็จะเป็นแบบนี้ใสๆ อ่า แล้วก็แกะเขาออกมา
หก
โอ้ย อย่าแข็งนะ โอเค
โอ้ลูกนี้
ออกมาได้เหมือนเดิมเลยค่ะ
มารออยู่ด้านหน้าเลย
กลับสู่สวะสภาวะเดิมก่อน คือว่าพวกนี้นะคะก็จะแบบว่า เราเนี่ยต้องใส่ภาชนะไว้นะ เพราะว่าเขามีขนาดเยอะ แล้วก็หนานะคะ
ออกหลังค่ะ อืมนี่ค่ะเขาขยับเข้าไปดักนะ
อ่าโอเคนะคะ ก็สำหรับการรีวิวสไลม์ที่ซื้อมาของไปวันนี้นะคะ
ต่อหกค่ะคู่อินโดนีเซียค่ะ
ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ซับสไครบ์อะค่ะ ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีไอเดียเจ๋งๆนะคะ หรือยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ก็มาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเหมือนกันเลยนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ไปก็ขอลาไปกับเจ้าตัวสไลม์นุ่มฟูตัวนี้นะคะ
คะแนนรวมเซตนี้อยู่สองต่อหนึ่ง ต้องการอีกหนึ่งคะแนนค่ะ
อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่า
ต้องดวลกันถึงคู่สุดท้าย
ไปลงคลิปไหนอีกนะก็ฝากติดตามด้วยเด้อ เพราะว่าวันนี้
ยูอวิหิงสา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เป็นวันปกติแล้วเนาะ
แต่ทั้งคู่ก็ไม่อยากให้
นะคะ
คู่สุดท้าย
โอเค
เพราะว่า
ไปละ บ๊ายบาย ไปของจริงแล้วอะจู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 
เข้าใจสัพพัญญูเลยว่า